อะไรคะ อ่ารางลูกแก้ว เราจะทดสอบรางลูกแก้ว ลูกแก้วมันจะไหลจากที่สูงไปสู่ที่ต่ำหรือว่าไหลจากที่ต่ำขึ้นไปที่สูง
ที่สูงลงมาที่ต่ำ
อ่าทำไมมันถึงสามารถลงมาได้ เพราะมีอะไรคะ แรงอะไร
แรงโน้มถ่วง
อ้าวมีแรงโน้มถ่วงนะคะ โลกเรามีแรงโน้มถ่วง เพราะฉะนั้นลูกแก้วก็เลยไหลจากที่สูงลงสู่ที่ต่ำกว่านะคะ หรือไม่สิ่งต่างๆในโลกนี้ก็เหมือนกัน มันจะไหลจากข้างบนลงมาข้างล่างนะคะ เคยเห็นแม่น้ำใช่ไหมคะ แม่น้ำก็ไหลลงมาจากภูเขา แล้วก็ไหลลงมาด้านล่างสู่เป็นแม่น้ำที่นักเรียนเห็นนะคะ ก็ไหลมาจากที่สูงเหมือนกัน หนึ่ง อ่ะ หนึ่งแล้ว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
สอง สาม
ฮะ ฮะ ฮะมันเร็วอ่ะ มันเร็วจังเลย
หนึ่ง สอง สาม ไปได้ เย้ อ่า โซลาร์เซลล์ไปก่อนหนึ่ง ต่อไป ลูกที่สองค่ะ เตรียม หนึ่ง สอง สาม อ่า เสมอกัน ต่อไป อ่า ลูกที่สาม ลูกที่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม อ่า โซลาร์เซลล์นำสองหนึ่ง สรุปผลทีมไหนชนะ
โซลาร์เซลล์
อ่า ตบมือให้โซลาร์เซลล์ค่ะ ตบมือให้โซลาร์เซลล์
นี่คือกลุ่มพอเพียงทดลองเกี่ยวกับรางลูกแก้วนะคะ วัตถุประสงค์ เพื่อทดลองเกี่ยวกับแรงโน้มถ่วงค่ะ อุปกรณ์หนึ่ง กล่องนม สอง ลัง สาม กระดาษแข็ง สี่ ถ้วยโยเกิร์ต ห้า กรรไกร หก เทปกาวใส เจ็ด ลูกแก้วครับ
ปัญหาของรางลูกแก้ว ตอนที่เราหย่อนลูกแก้ว ลูกแก้วก็กระเด้งออกมาจากถ้วยโยเกิร์ต แก้ปัญแก้ไขคือ เราเอาถ้วยโยเกิร์ตมา ซ้อนกันอีกหนึ่งชั้น ให้เท่ากับรางลูกแก้วสูงหรือต่ำค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่คือกลุ่มโซลาร์เซลล์ ทำเกี่ยวกับรางลูกแก้วครับ
วัตถุประสงค์เรื่องแรงโน้มถ่วงครับ อุปกรณ์มีดังนี้หนึ่งลังกล่องนม สองกล่องนม สามกระดาษแข็งสี่กรรไกร ห้าบล็อกเทปหกถ้วยโยเกิร์ตเจ็ด ลูกแก้ว
ปัญหาคือลูกแก้วกระเด็นออกจากถ้วยโยเกิร์ต แก้ไขโดย เอาถ้วยโยเกิร์ตออก ให้เท่ากับราง ความตรง กับความสูงของ รางลูกแก้ว